สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการข่าวท้องถิ่นทางสถานีโทรทัศน์ LC cable ทีวี เชียงใหม่ช่อง เก้า แห่งนี้นะครับวันนี้วันพุธที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งเป็นประจำทุกวันนะครับทางทีมข่าวของเราก็จะมีข่าวท้องถิ่นในรอบพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่หมายท่านผู้ชมนั้นได้ติดตามกันเช่นเคยครับวันนี้มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกนะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่เมื่อเช้าวันนี้นะครับก็ได้จัดเทศกาลกินเจเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ เมื่อเช้าวันนี้นะครับที่พุทธสถานเชียงใหม่ก็ได้มีการเปิดเทศกาลกินเจเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยมีนายบุญเลิศบูรณุปกรณ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็มาเป็นประธานในพิธีเปิดงานครั้งนี้นะครับโดยได้รับความร่วมมือจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดร่วมกับประชาชนเชื้อสายจีนในจังหวัดเชียงใหม่นะครับจัดงานเทศกาลกินเจอิ่มบุญอิ่มใจเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อเป็นการถวายเป็นพระราชกุศลแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบเจ็ด พรรษา ห้า ธันวาคมนะครับกิจกรรมภายในงานนะครับก็มีการแสดงเชิดสิงโตการแสดงระบำห้านางฟ้าและการปรุงอาหารเจจากทางนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่นะครับในการปรุงกระเพาะปลาหม้อยักษ์เจนะครับแจกจ่ายให้กับผู้ร่วมงานและพี่น้องประชาชนรวมไปถึงการสักการะพระโพธิสัตว์กวนอิมนะครับโดยกิจกรรมกินเจในครั้งนี้ก็จะจัดไปจนถึงวันที่ สอง ตุลาคมนี้ก็เชิญชวนคุณผู้ชมนะครับไปร่วมทานอาหารเจได้ที่พุทธสถานเชียงใหม่ตลอดเทศกาลครับ
ใจให้เป็นกุศลนะคะ แล้วก็ทำจิตใจให้มีความสุขในช่วงของเทศกาลกินเจแบบนี้
กลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนหนึ่งนะครับเมื่อเช้าวันนี้ก็ได้นำคณะสื่อมวลชนจังหวัดเชียงใหม่เข้าศึกษาดูงานที่หมู่บ้านถวายครับ ที่หมู่บ้านถวายอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่นะครับกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนหนึ่งได้จัดกิจกรรมสื่อมวลชนสัญจรโดยพาสื่อมวลชนเข้าร่วมศึกษาดูงานภายในชุมชนบ้านถวายนะครับก็เป็นการเผยแพร่ผลิตภัณฑ์ที่เป็นอัตลักษณ์ของชุมชนนะครับซึ่งก็มีชื่อเสียงในเรื่องของสินค้าไม้แกะสลักนะครับไม่ว่าจะเป็นเฟอร์นิเจอร์ไม้ของตกแต่งบ้านและของที่ระลึกสำหรับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะครับหมู่บ้านถวายก็ได้รับรางวัลเป็นหมู่บ้านไม้แกะสลักโอท็อปต้นแบบแห่งแรกของประเทศไทยนะครับภายในชุมชนบ้านถวายก็จะแบ่งสินค้าออกเป็น ห้า โซนด้วยกันซึ่งทั้งหมดนะครับก็มีร้านค้ากว่า สี่ร้อย ร้านโดยมีสินค้าให้เลือกอย่างหลากหลายนะครับนักท่องเที่ยวก็สามารถเลือกซื้อสินค้าได้ตามต้องการและทางชุมชนก็ยังมีการเปิดโอกาสให้กับนักท่องเที่ยวและผู้ที่สนใจนะครับสามารถเข้าไปดูวิธีการผลิตสินค้าจากช่างผู้ชำนาญได้อย่างใกล้ชิดอีกด้วยครับ
คือเรื่องของ ไม้แกะสลักนะครับที่มีความวิจิตรงดงามนะครับในส่วนของ ศิลปะที่สืบทอดกันมาตั้งแต่อดีตนะครับในส่วนของชุมชนบ้านถวายอย่างที่หนึ่งนะครับอย่างที่สองก็คืองานที่เราเห็น เป็น background เป็นที่อยู่ในร้านนี้ก็คือเรื่องของงานแต่งเส้นเดินลายนะครับซึ่งเป็นศิลปะหนึ่งที่ถือว่าเป็น เป็นศิลปะประจำของเชียงใหม่มีที่บ้านถวายที่เดียวนะฮะจะเป็นการนำเส้นลวดลายเนี่ยมาติดกับตัวสินค้า นะครับทำให้มีลักษณะของความเป็นเอกลักษณ์ของชุมชนเรานะครับเรื่องของงานแต่งเส้นเดินลายลงรักปิดทองครับ
คุณผู้ชมครับช่วงนี้ไปติดตามสภาพอากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือกรมอุตุนิยมวิทยาครับ พยากรณ์อากาศประจำวันพุธที่ ยี่สิบสี่ กันยายนนะครับร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนนะครับประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางจากทะเลอันดามันนะครับพัดเข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบนลักษณะเช่นนี้นะครับก็จะทำให้บริเวณภาคเหนือนั้นมีปริมาณและการกระจายของฝนเพิ่มขึ้นนะครับตลอดสัปดาห์นี้นะครับพยากรณ์อากาศตั้งแต่ สิบนาฬิกาวันนี้ไปจนถึง สิบนาฬิกาวันพรุ่งนี้ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับก็มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองกระจายเป็นแห่งๆหรือร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่นะครับในช่วงระหว่างบ่ายถึงค่ำนะครับอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสนะครับอุณหภูมิต่ำสุดเทือกเขาและยอดดอยอยู่ที่ สิบสองถึงสิบแปด องศาเซลเซียสนะครับ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วลม สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ เอาละครับคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ได้ทางสถานีโทรทัศน์ แอล ซี Cable ที วี ช่อง เก้า แห่งนี้นะครับได้เป็นประจำแบบนี้ทุกวันหากพลาดชมสามารถไปติดตามรับชมย้อนหลังได้ทาง Facebook slash แอล ซี เชียงใหม่และทาง ดับเบิลยู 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 ดอท แอล ซี เคเบิลทีวี ดอท คอม นะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมผมและทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ